สวัสดีครับผมแจ็คแป๊คโฮอยากจะโดนอยากโดนแทงอยากโดนแทงแล้วโผล่รางวัลในอยากคานในงานบวชได้ไม่ใช่ สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่เขื่อนย่าน ซื่อ เออ
เรามาทำอะไรกันเนี่ย
ฮะ
เรามาทำอะไร
มาปิกนิก
วันเกิดใครวันเนี้ย
วันนี้วันเกิด
หมูปิ้ง
ไม่ใช่ หมูปิ้งมันต้องปิ้งก่อน อะไรวะ วันเกิดอ๋อวันเกิดโบ
ไอ้ไม่ใช่
เอาเอาก็เห็นเค้กเหมือนวันเกิดเธอเลยอะ อ๋อคิดออกแล้ว วันเกิดแม่
ไม่ใช่
อ้าวอ้าวอ๋อวันเกิดกวาง
อ่า ไหนไปดูหน้าเจ้าของวันเกิดหน่อยดิ
อย่าอย่า นี่นะครับเจ้าของวันเกิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังหลอกนะ ให้ดูเจ้าของวันเกิด
นี่
ถ่ายคลิป
วันนี้เรา พาเด็กดอยมาด้วย
ฮะ
เด็กดอย อยู่หลังเข้าเนี่ยลูก
นี่เรากำลังปิ้งย่าง
ลูกชิ้น นี่ นี่เจ้านายเรามาแล้วโอ้โห ดู แกสีสวยมากเลยอะแต่ดีนะกล้องเนี้ยคือมันซูมหน้าไม่ได้
ไม่งั้นน่ะไม่ได้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่า
<laughs> คือสี
ไม่ได้
วันเกิดก็ดี
Nope.
ถึง
ใครเนี่ย
เจ้าของเต็นท์นี้มาพามาดูเจ้าของเต็นท์นี้ โถโถ เต็นท์ผมเต็นท์นี้ เต็นท์นี้
เป็นไง
ยืนดีๆระวังล้มแล้วมันไม้มันจะทิ่ม
เปิดไม่ออก มันเปิดไม่ได้ปะ ข้างในก็ไม่มีอะไร ยังมีอีกชั้น
มีที่นอนไม่ใช่หรอ
น้องดาไม่ชนน้องลงไปลงได้เดี๋ยว
ใช่ไหม
นี่มีมีผ้าห่มของโชว์ด้วย
น้องไม่ล้ม นู่นไปเอาลูกชิ้นมากินแบบน้อง
มีผ้าห่ม
อืม
ทางนั้นเข้าไม่ได้ โดนย่าแน่
โอ้โหแม่ราคาห้าหกพันไม่ขายจะเก็บไว้ทำไม
ว้าวเจ้าของวันเกิด กินอะไรคะ
นี่ดู เออ
กินอะไรคะน้องกวาง
เขาสามารถยืนได้อะเต็นท์เนี้ย
ลูกชิ้น
ก็ลงไปราคา
ใครเป็นคุณไปไปแล้วใครเป็นคุณไปเป็นกับรัดดารัดดาไม่ได้ น้องกวางเป็นด้วยพี่ไปไปอยู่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 ตรงเต็นท์สามตรงนั้นแหละหยุดหยุดหยุดแล้วนับหนึ่งถึงสิบโอเค เงือกเงือกฉันเนี่ย
กวาง
ครบแล้ว
นู่น
ฮะครับ ป๊าป๊ามาแล้ว ป๊าป๊า ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาแล้ว
กวาง กวางบองไปด้วย
ไหนอะ กวางอ้าวเปิดเปิดเปิด Happy Birthday ยังไงอะแม่เปิดไม่เป็น
บอง ร้องอ่ะ
ดา
ฮะตรงนั้นเลย
ดา
ระดามาเร็วลูก
มาเร็ว
เร็ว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 พี่โต โอเค
โอย ทำมือ เออ มาเลย
นั่นน่ะ Happy birthday หยุด เอามานี่
Happy birthday
Happy Happy Birthday นี่เล่นเกมเดี๋ยวโดน
Happy birthday
บองอ่ะไม่ร้องบอง เปิดบองดิ เปิดบองร้องอ่ะ
Happy birthday Happy birthday
ไม่เอา Happy
Happy birthday to you.
เป่าเทียนเป่า
อ่ะเป่าเลยค่ะ
เป่าใกล้ๆดิใกล้ๆลงไปใกล้ๆหัวทิ่ม หัวทิ่มเต็มเค้กเลย
ไป
โอ้ เก่งค่ะ
น้ำลายเต็มเลยนี่เลย
หลับ
พี่โทเห็นอยู่พี่โทแอบเป่า
เอาออกเอาเทียนออก
เร็วเร็วเร็วกวางน้องกวาง
เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเทียนออก
ขอบคุณค่ะยัง เอ้ยกวางเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเทียนเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโดน
เอาเทียนออกเนี่ย
อ่า
อันนี้อีกตัวหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ของเล่นแล้ว
โอ้ยยิ้มยิ้ม โอ้ยไม่ดึงพี่ เก่งคอเน็ตเลยพี่โท เอาอีกวะ มายิ้มสวยๆลูก
ได้เอาเล่นไปเล่นในห้องไป
และนี่ก็เป็นบรรยากาศของเขื่อนย่านซื่อจังหวัดประจวบนะคะ ยังไงก็ฝาก ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเด็กๆด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ